นางลาน้อยเนาเฮือนน้ำเท่ายาหลายขวบมือฤดูตังมันไทยมา นั่งก็คิดคอยคอยนี่หอนเน่งอยู่ในใจ จำสิไปขอลาพอคิงไปโสมน้ำ
สวัสดีครับทุกคน มื้อนี้แวะมาหาอุ้ย
เป็นสาวแล้ว เอาละ
อุ้ยทองมา
อ๋อ
เพิ่นเพิ่งอาบน้ำแล้วเพิ่นแต่งตัวสวยได้มาบอกเพิ่นแต่งตัวสวยเลยได้
โอ้
แล้วแต่งตัวสวย
ย แม่เป็นว่าตายตู่จะตายไอ้ถึงเว้าถึงไปเจอ
อ๋อ สวัสดีครับเอ้าเศร้าหรือยัง
มากับฟังเสียงปากทำไม
อ๋อ
อืมแม่กับมันไข้จะสู้มันหักเป็นวัด
อ๋อ เอฟ ซี ฝากคายมาให้
ฮะ
เอฟ ซี ฝากคายมาให้คนละร้อย
มามามาละแม่อุ้มไง
เอาให้ก่อน ให้พ่ออุ้ยลีกับอุ้ยปัด
อืม
น้ำ เพื่อนบอกประสงค์ออกน้ำ
เออ เออ
อันนี้ฮะค่าคายตั้งแต่ตั้งแต่ร้องตั้งแต่ร้องเพลงหมู่สามคนก็อุ้ยปัดฟ้อนกับหมอแคน
วัดดีจ้า อ๋อ
เออเพื่อนเราฝากมาให้
อ๋อ
เออ
เออ
เมื่อนี้เราพาแสนดีมาแล้วเลย ไปหาเพื่อนเลยเพื่อนเราว่าฮะเพื่อนสิไปถือแคนมาพี่ดอกว่าฉัน
อืม
เลยให้ลำจักหน้อยหะนะ
โอ้ ยนี่แหละคุณนาย
เออกับ เอฟ ซี เพื่อนอยากฟังเนาะเพื่อนก็ให้ทิปก่อนเลยเนาะ รอบหน้าผู้ใดอยากคล้องมาลัยเป็นทิปกะ สามารถได้นะครับอันนี้เพื่อนย่างมาละ
อืม
วิลีฮะวิลีฮะเป็นน้องสายเจ้าเหรอ
เออ
ห่างกันจักปี
จักแม่บ่รู้สามปีบ่รู้เท่าไรสี่ปีห้าปีเพื่อ
อ่า
แก้มจะสร้างแล้ว
จับตอนนั้นด้วยสะไงนักขึ้นยอหรือเป็นจังเหรอจับตอนนะเออ
อันนี้ออก
คิงจม
โอ้ยบ่จมจำเลยดอกเนาะละอืม
บ่จมซ้ำเหลือพอดีอ๋อกำลังยืด
อืม อืมน่า
เพื่อนกำลังยืดนะ
เพิ่นว่าเบ้เพิ่นคือบอกมาแต่คือเป็นสาวแล้วเนาะว่ะ
<laughs> โอ้บ่ได้มาจากเทื่อเลยเนาะยัง
จมอยู่
นากันยังมาแล้วยังเกี่ยวเข้าดื้อๆอยู่มื้อนี้ก็ไปเกี่ยวเข้าอีก
บ่เอาไว้แล้วกินในข้าวค่ะ
เข้ามันล้มไปคานเกี่ยว
เห็นน้องได้คุย
ก็ต้นเตี้ยน้ำท่วมโอ้ยจะสิเป็นแนวอื่น
น้ำท่วมตายไปแล้วแม่ไม่ได้กิน
เบิดมื้อค่อยเกี่ยวได้ประมาณ สามสี่ มัดนี่แหละ
ตายเบิดละหำนาหนองสองบ่ได้จักเม็ดได้แต่นายได้ของพ่อกินอยากไรอืม
<laughs> เออ อ๋อ ว่านาน้ำท่วมให้บ่อนน่ะเนาะ
อืมก็ได้
ตายเบิด
อันนี้ก็
ข้าวได้สามสิบเอ็ดศอกแม่ค่ะ
นาค่อยกับท่วมคือกันหนองนนตายนะ
บ่พอซื้อกินเลยรู้ละปีนี้
อ๋อ
มันซื้อกินนี่ก็เบิดหมื่นปลาย
อ๋อ
จะซื้อข้าวกินอ่ะ
เออมันนั่งมันหูเด้
อ๋อ
น้องนั่งมันสิ
อืม
แต่อันนั้นแต่หนองมะบัวกับท่วมคือกันคนก็ได้
อืม
กูด่าอีนุดมาหรือไปไปนั่งทางกันนะอี
อันนี้
ก็
อันนี้
นุดมาเร็ว
เอาไว้ก่อน
ฝากเสียงแคนมาถึงมาไว้
แม่ว่าจะเคี้ยวหมากหรอก
มาพี่มาพี่
อืมมามาเป็นห่างเครื่องกับน้องมาเร็ว
แม่ แม่ตัดฟืนหันเห็นออกของฟืนแม่สีนฟืน
อ๋อ อ๋อเจ้าตัดคู่มือเหรอ
อืม ไม่ก็คงมึงอะไร
อืมเฮาบ่ได้มาหาเพื่อนนี่ นานมากเลยนี่เดียว
เดือนหนึ่งเดือนปลายแล้ว
อ๋อแม่ดอกมันสองเดือนกว่าตั้งแต่แสนดีน้อยๆหมดเนาะ
อืม
อ๋อ อันนี้อันนี้คือวิลี นี่ นี่เดี๋ยวเอาค่าให้เพื่อนก่อน อันนี้เว้ยทิปทิป เอฟ ซี เอฟ ซี ฝากมาให้เจ้าเด้อนี่
โอ้
เอาฝากมาให้ก่อนอันนี้ฮะ
ยฟ้าดอกเดือเอ้ย
เพื่อนฝากมาให้ก็เลยก็เลยเอามาให้ก่อนแต่ถ้าผู้ใดอยาก อยากฝากทิปให้ศิลปินเท่ากันได้นะครับ
อ่า
อ่าตาย
แต่ว่าเพื่อนเพื่อน อ่าเพื่อนลำไว้ตั้งโดนแล้วเนาะเท่าไหร่เดือนล่ะวันนี้ข้าเจ้าเรามาเห็นคลิปใหม่
อืม อ๋อ
เออก็เลย ก็เลยว่าเอ้ยฝากทิปไปให้ หมอลำทั้งสามเนี่ยนะ
อืม
ก็เลยมาให้อุ้ยปัดอันนี้เพิ่นฝากมาให้สามร้อย
อืม
ถ้าผู้ใดอยาก อ่าร่วมทิปหมอลำก็ได้นะครับนี่เด้อ
อืม
นี่แหละหมอแคน เดี๋ยวเพื่อนสิมาลองเทสเสียงแคนให้เบิ่ง
หมอแค้นมันก็บ่เป็นแล้วมันตายเลยนี่น่ะ
อายุเท่าเลยละเจ้าหาตอนนี้ เฮ้ยเว้ย
เป่าก็บ่ดังเลยล่ะ
เจ้าอายุเท่าเลยละอุ้ยตอนนี้
เจ็ดสิบหกเลย
เจ็ดสิบหก หาอุ้ยทองมาเด้แปดสิบ
แปดสิบเลย
ไปสิบห้าแปดสิบหกและแปดสิบหกแปดสิบเจ็ดละเข้าเลยนี่แม่
แปดสิบห้าแปดสิบหกละ อ๋ออืม
แล้วก็หลายปีแล้วเนาะคำน้อง
อยู่ลงมาแล้วได้อุ้มลูกออกไป
เอออุ้มลูกเลยจนใหญ่เนาะบ่ได้มาตั้งแต่ยังมาตั้งแต่ผู้ใดเนาะตั้งแต่ยัง
ว่า
ตั้งเจอจะไปฮูแต่บึงแม่อีเบาลีบ่ได้ย่านเพื่อ
บ่ได้มี หัวบ่ได้ย่านไปเด้อเนี่ย
อืม
มามาตั้งแต่สมัยยังบ่ได้มีอย่างเนาะ
อืม
บ่แม่นสองปีแล้วเหรอ ฮะ สองปีแล้วได้เนาะที่เฮามานี่ตั้งแต่เพิ่นฟ้อน
อืม อืม
คักๆผู้
แต่ปีแต่นั้นพูดเลย
อ๋อ
ไรมาได้ปีนึงแล้วได้แต่เฮามาฟ้อนมาลำแต่ฝั่งปีกายนี่พูดแต่ปีแล้วนี่พูด
แน่นอน อ๋อ
เออ
บ่
เออ
ตั้งแต่อีนางยังบ่เกิดเลย
อีนางพันได้กึยังอยู่ท้องอยู่
ซากัน
ไม่เกิด
อืมยังอยู่ในท้องอยู่
เฮ้ ยังบ่ได้มีซ้ำ
อืม
มาหันตั้งแต่ยังบ่ได้มี
มันมันจะปีแล้วนี่สามปีสี่ปีได้ได้นี่
สองปีเหมือนกัน
นอนนาง
เจ้า
แต่
อันนั้นจักกรด้วย
นั่งลงวิลามันนั่งลงน่ะนั่งลง
เอา
นี่อุ้มหลานพ้อง
ตีกลองน้ำ
เออเจ้าเขา
เอาเร็วๆ
ตายแล้วลูกเนี่ยหำเลย
อ๋อบ่เป็นหยังเว้ย <laughs> ตายเบิดเหรอ
บ่ได้เป่า ตายลูก
อันแหละ
เออ
เพิ่นบ่เพิ่นบ่อยู่ซื่อๆเพิ่นก็บ่เอามาเป่าเล่นเห็นเนาะ
อืม
บ่ได้เป่าจักเทื่อเลย
อันแหละเจ้าบ่มาเป่าเล่นเห็น มาเลยเสียงอันตายเลย
เป่าอีแก้วหน้าม้าขนาดอีบาลีแต่ก่อนพ่อจะฟังอีแก้วหน้าม้าแต่ก่อนตีกองน้ำเป็นว่า เจ้า เจ้าก็เอามาเอาเสียงบาท เจ้าก็ ที่โอ๊ตบ่ได้เสียงอีเบาลี เอาเสียงใด เจ้าก็ถึงอีแก้วหน้ามาเนาอยู่แก้หา
อ่ามันน้อยโพด
ง มันมันน้อยตัวนั้นล่ำไปไม่ได้
เสียงน้อยเหรอ
อืม
ก็เอาเก่าอันนั้นแหละอันเก่าอันนั้นแหละ
อาจจะเอาสดด้วย
อืม จากก้าวถึงแก้วนามาเนาโยแค่หาง นางก็เคียราคาคงอยู่สบายหายฮ้อน
อันนี้ไปแห้งน้อยเด้
อีนางเนานอนเล่นเล่นเอา
เอาเลยเอาเลย
ไม่ได้หรอกมันจะแค่ตาย
โอ้ยเอาใหม่เอาใหม่มันบ่ถือเลยนี่มันลงเลยนี่
เอาเอาสดสดดูสดสด สดสดได้เหรอ อยู่เด้อสอนน้ำบุยเด้อเฮียนเฮียนลำเฮียนลำตรงนี้เด้อแสนดีเด้อ
แต่เก่าก็ลำได้ใส่อันนี้แหละ
เออไอ้เก่ากำลังเสร็จแล้ว
แม่นางนอน มันก็ลงแล้วลงเสียงแม่ก็จะเว้าแหบนะแม่เป็นวัด จากบ้านจังเลยซับแก้วน้ำมานี่ก็ได้
อันนั้นนะ
โอ้จะแม่มันบ่เป็นตา
อันนั้น ไม่เสือ อันเดินน้ำหานะ
กะฮะละมันขึ้นอยู่เดียวนี่
อ๋อ จะก้าวถึงแก้วนามาแนวอยู่เคหะ <laughs> นั่งก็เคลียร์ราคาคงอยู่สบายหายฮ้อนอ๋ออ๋ออ๋อ
หมอบอกตอนที่ไปลาอันพระ ลาพ่อไปสมน้ำเนี่ยนะ
เจ้าก็ขึ้นอันนั้นเลยขึ้นอันเอียงเกาะ อันนั้นนะขึ้นชมน้ำเลย
จังว่าฮะเลยว่าซีอันนั้นนี่แหละมันทำบ่ออกไอ้สัก
หัน อ๋อมันบอกอ๋อ
อืมมันขึ้นอยู่นี่ไม่ได้ว่าจะเชื่อเฮ้ย
อ๋อ
เราเป็นลำดูแล้วเราเพื่อก็ลำผู้เดียวนางลำ
ลำมันก็บ่คือ
โอ้สวดแล้วบัดนี้
ฮะ
เอา นางละนางละน้อยเนาเฮือนน้ำเท่ายาหลายขวบมือฤดูตังมันไทยมา นางก็คิดค่อยค่อยนี่หอนเน่งอยู่ในใจ จำสิไปขอลาพอคิงไปโสมน้ำ พอแต่มาถึงห้องพระมารดาตน พระบิดาตนพอ นางก็ก้มกราบไหว้ ตนเจ้า แม่นกราบลงเฮ นา โอ้ เข้าแล้วว่าเดินไปเดียวเดียวไปผู้เดียวดอกอ้ายผัวสอนบ่มีทุกมือนี่อยากไปเที่ยวหาแฟนไต่นางซ่อนเล่นส่องแนมนำบ่ายส่องแนมแต่น้ำบ่าย โอ้ยเมื่อยสิเว้ย <laughs> พอได้ลำแต่โดดแล้วมันก็เมื่อยได้เนาะ โอ้แต่มาถึงห้องนาดีหลวงกว้างใหญ่ นั่งก็ลาเครื่องลงนั่งก็ปงเครื่องไว้สิลับ ลงลางแม่นเหือใคร พ่อนั่นน่ะในนี้แหละมันลืมเลยได้นี่
เพิ่นไปไล่มาแต่ยาวเพิ่น
อืม นางก็ลาเครื่องลงนางก็ปงเครื่องไว้สิลงลาง
หมอลำก็บ่ถือแค้นแค้นก็บ่ถือหมอลำ
แม่น เหือใคร
มันตายนี่แหละหลังมันตายลูกนึงล่ะ
นา ต
หลังนี้แล้วเพิ่น
ีกองน้ำบดังมาตุ่มตื่นตุ่มเจ้าตื่นวังเวินเจ้าตื่น
เอา
ตีบาดเงาเงาตีเข้ายืนยืนตีเอินบ้าพี่ชาย
ลำโลด
สื่นพี่แล้วเข้ามาก็ลอยลองสาวน้อยกำลังจะลอยเล่น ยามเย็นเดินเล่นชมนภา พี่จ๋าลมพัดมาหวนเหลมพัดน้ำในทะเลนกกระวีวางใจลงลอยเล่นไหนนาดีลอยลองนั่งที่แก่สินของคอยท่าบ่าวพี่ชายจนสินขึ้นเทิงฟังต่อยในลาผู้ชายหำหมอยที่ลองลอยอยู่ในน้ำลองลอยอยู่ในน้ำโอ้ยเมื่อย
ยังคือเก่าอยู่เนาะยังเสียงม่วนคือเก่าอยู่เนาะ
มันก็อยากหัวไม่ได้ล่ำแต่ดุนเลยนะหำล่ำโยมมันก็อินอันอันไป
พิเศษคือมีเสียงแคนแล้วก็มีหมอลำอยู่ใน อันหางเครื่องน้อยอยู่ใน อยู่ใน อยู่ใน
อ่ะเต้นเสยอีนาง
ฮะ